สวัสดีอีกครั้งค่ะ คือ เสียงอาจจะไม่ดังมากพอนะคะ อยากจะเล่า อยากจะแชร์อีกนะคะ มีหลายท่านบอกว่าอย่าหลงประเด็นนะคะ ในเฟซ ไม่มีโฆษณาเข้าไลฟ์สด ให้เราเน้นคลิป on demand นะคะ คลิป on demand คลิป reel ภาพนิ่ง ช่องคุณคิดอะไรอยู่เน้น คลิป on demand นะคะ จะใช้กล้องเฟซก็ได้ หรือว่าเราจะทำคลิปลงไปก็ได้ 3 นาทีขึ้นไปนะคะ เพื่อรองรับโฆษณา อันเนี้ย เพื่อรองรับโฆษณานะคะ อาจารย์บางท่านก็ได้ทดสอบแล้วว่าการใช้กล้องเฟซ มีโฆษณาเข้าจริงๆ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าอย่าหลงประเด็นนะคะ ก็คือการไลฟ์สด ไลฟ์สดเก็บเวลานี่ก็คือเวลาจะขึ้นเร็ว ข้อดีของการไลฟ์สด แล้วก็เพิ่มเพื่อน เพื่อนเห็นเราใช่ไหมคะในไลฟ์สด ช่องนี้มีตัวตนจริงๆนะ เป็นคนจริงๆนะ เป็นเจ้าของช่องจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การไลฟ์สดคือการเปิดการมองเห็นที่ดี แล้วก็เวลาขึ้นเร็ว เราก็ได้เพื่อนเยอะ แต่เราทำอาทิตย์ละครั้งก็ได้ค่ะ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละ2ครั้งก็ได้ เพราะว่าไม่มีโฆษณาเข้าในไลฟ์สดนะคะ อันเนี้ย ก็เลยมีบางท่านกลัวว่าเราจะหลงประเด็นแล้วมานั่งไลฟ์สดเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าเป็นในเพจอ่ะเขาจะเน้นไลฟ์สด เพราะว่ามันมีโฆษณาใน วิดีโอไลฟ์สดด้วยนะคะ แต่ในกรณีเฟซ ไม่อยากให้หลงประเด็น พี่ๆเขากังวล อาจารย์เขากังวลว่า คนที่เข้ามาเรียนด้วยกันเนี่ย กลัวว่าจะหลงประเด็น มัวแต่ไปตามล่าหาเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ <laughs> ใช้คำนี้ถูกไหม มัวแต่ไปตามล่าหาเวลา ตามล่าหาเพื่อน คลิปเรียวไม่จำกัดผู้ติดตามนะคะ ขึ้นอยู่การอนุมัติของเจ้านายเรานะคะ แต่ว่า มีกฎขั้นต่ำออกมาว่ามียอดผู้ติดตาม 500 คนภายใน 30 วันนะคะ อันนี้เขาก็จะดูคลิปของเราด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับเจ้านายอนุมัตินะคะ อันนี้จัดเต็มไปเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ที่บอกว่าอย่าหลงประเด็นก็คือบางท่านเนี่ยไลฟ์สดล่าเวลานาทีทอง ตัวเองก็เป็นเหมือนกัน คือเปิดค่าการมองเห็น เนื่องจากโดนเตือนเรื่องคลิปต้นฉบับน้อย แต่อาจารย์ดูให้แล้วอาจารย์บอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องคลิปต้นฉบับน้อยนะ คลิปต้นฉบับน้อยก็คือการที่ไปเอาเนื้อหาของคนอื่นมา ไปดูดเสียงคนอื่นมา คลิปของคนอื่นแล้วมาตัดต่อดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คลิปที่มีการ ปรุงแต่ง ไม่ใช่คลิปเรียวๆ ไม่ใช่คลิป handmade ไม่ใช่คลิปต้นฉบับ อันนี้คือ ละเมิด มีการละเมิดเนื้อหาของคนอื่นนะคะ แจ้งเตือนว่าเรามีต้นฉบับน้อย เนื้อหาต้นฉบับน้อย อันเนี้ยก็คือมันไม่ใช่คลิปต้นฉบับของเรานะคะ ที่บอกว่าอย่าหลงประเด็น ไม่ใช่ว่าตื่นมาก็มาไลฟ์สดไลฟ์สด ให้ไปเน้นเรื่อง โฆษณา Reel คลิป Reel แล้วก็คลิป on demand เพื่อรองรับโฆษณาใน stream นะคะ อันเนี้ย ของเฟซนะคะ ข้อดีเลย ข้อดีของเฟซก็คือมีดาว มีโฆษณา Reel มีโฆษณาใน stream เพื่อไม่ให้เราหลงประเด็น ไปมัวแต่ไลฟ์สดล่าเวลาหานาทีนะคะ ให้เรามาสร้างคลิป on demand ลงกันนะคะ อันนี้ก็เพิ่มเวลาได้เร็ว แล้วก็จะมีข่าวดีตามมาด้วย อย่าลืมนะคะ ลงให้ครบทุกช่องทาง เดินทั้งสองขาอย่าเดินกระต่ายขาเดียว โฆษณารอเราอยู่ สู้ๆค่ะ